สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำเซรั่ม ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ในส่วนใครที่มีริ้วรอยหน้าไม่เต่งไม่ตึงหน้าไม่กระชับนะคะ ริ้วรอยเรา พอมีอายุเพิ่มขึ้นนะคะริ้วรอยตรงนี้ก็จะมาเยือนพวกเราแล้วก็ริ้วรอย รอยตีนกาอย่างนี้นะคะแล้วก็รูขุมขนตรงนี้นะคะ เราเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้นริ้วรอยก็จะมาเยือนเราเร็วนะคะครีมเซรั่มสูตรนี้นะคะจะพามาทำในเรื่องริ้วรอยโดยตรงเลยนะคะแล้วก็ยังช่วยให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสด้วยนะคะเมื่อผิวหน้าของเราจะ กระจ่างใสแล้วฝ้ากระก็จะจางลงด้วยนะคะ โอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกตัวนี้คือ น้ำกุหลาบนะคะตัวนี้น้ำกุหลาบสกัดเองนะคะตัวนี้จะเป็นแบบ สกัดแบบเอากลีบกุหลาบไปตุ๋นลงในน้ำเลยนะคะในส่วนของตัวนี้เนาะน้ำกุหลาบเขาก็จะได้สีออกมาเข้มข้นแบบนี้นะคะเราใช้กุหลาบสีอะไรเราก็จะได้ออกมาสีแบบนั้นส่วนตัวก็จะใช้สีออกแบบเข้มๆแบบนี้หน่อยนะคะเอามาสกัดเป็นน้ำกุหลาบสกัดเองนะคะในส่วนของน้ำกุหลาบสรรพคุณน้ำกุหลาบนะคะเขาจะสุดยอดเลยนะคะกับเรื่องริ้วรอยนะคะเขาจะนิยมทำสกัดเอาเองแล้วก็เอาไปผสมเครื่องสำอางนะคะใครจะใช้เป็นโทนเนอร์ใครจะใช้แทนน้ำแร่ ฉีดพ่นฉีดให้ทั่วใบหน้าเหมือนน้ำแร่ก็ใช้ได้เลยนะคะในส่วนของน้ำกุหลาบนะคะก็จะสุดยอดจริงๆนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1-2 ช้อนชาเนาะ เพราะว่าเขาเข้มข้นมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่เนาะ2 ช้อนชาเนาะเขาจะหอมกลิ่นกุหลาบมากเลยนะคะเพราะว่าเราสกัดเองนะคะ ตัวนี้คือน้ำกุหลาบแบบ ที่เราตุ๋นแบบว่าให้น้ำเขาหยดลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สกัดเองนะคะน้ำกุหลาบตัวนี้คือ ให้เขาหยดแบบไอน้ำนะคะกุหลาบตัวนี้น้ำกุหลาบตัวนี้แต่ตัวนี้แบบตุ๋นลงไปในน้ำเลยนะคะตัวนี้คือเอาไอของเขานะคะ เขาก็เลยจะสีแตกต่างกันนะคะ เราก็จะใช้น้ำกุหลาบตัวนี้อยู่ที่1ช้อนชานะคะแต่ว่าสรรพคุณของเขาถามว่าเหมือนกันไหมอยู่ที่2ช้อนชาเนาะ สรรพคุณของเขาเหมือนกันนะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบ ทำ2วิธีแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าสรรพคุณของเขาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือน้ำมันมารูล่านะคะ ในส่วนของน้ำมันมารูล่าเขาจะสุดยอดจริงๆนะคะ ในเรื่องริ้วรอย ลองให้เพื่อนๆเข้าไปหาดูสรรพคุณเพิ่มเติมใน Google นะคะ เขาจะมีนะคะในส่วนของน้ำมันมารูล่าเรื่องริ้วรอยเขาจะสุดยอดจริงๆเลยนะคะเขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วเขาจะไม่เหนียวไม่หนืดไม่หนาดนะคะ น้ำมันมารูล่านะคะ ลองไปหาดูใน Google นะคะ FC มี FC ไปสั่งมาแล้วนะคะใน Lazada นะคะ มีขายนะคะส่วนไทยนะคะ เราก็จะใช้เขาจะเป็นหัวปั๊มหัวแบบนี้นะคะนี่ใส่ไปเลยค่ะ เราบำรุงเราเองนะคะ เราใส่ไปเลยนะคะเขาจะหอมกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ในส่วนของน้ำมันมารูล่าเนาะ ตัวนี้คือน้ำมันกุหลาบ ตัวนี้คือน้ำมันกุหลาบนะคะ ตัวนี้คือน้ำกุหลาบนะคะ ตัวนี้คือน้ำมัน เขาจะเป็นน้ำมันกุหลาบที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะสุดยอดในเรื่องริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ในส่วนของน้ำมันกุหลาบตัวนี้เนาะตัวนี้ซื้อค่ะไม่ได้สกัดเองนะคะ ใส่ไปค่ะ 3-4 หยดเนาะในส่วนของน้ำมันกุหลาบเนาะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ วิตามินอ e, ใครมีแบบแคปซูลแบบนี้ก็ใช้1แคปซูลใครมีแบบเป็นน้ำก็ใช้ ประมาณ 4-5 หยดเท่ากับ1แคปซูลเนาะเขาก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยให้ฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีนะคะจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะในส่วนของวิตามินอ e นี่นะคะใช้ไปเลย1เม็ดนะคะ ส่วนของวิตามินอ e เนาะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยสมานแผลต่างๆดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่นะคะ1ช้อนชาพูนๆเลยเนาะ ในส่วนของเจลนะคะ เนื้อเขาจะสีสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเนื้อของเขาเราผสมออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาจะไม่ข้นมากเกินไปนะคะเพราะว่าเขาเป็นเซรั่มนะคะเขาจะประมาณนี้นะคะใครอยากให้ข้นเหมือนเนื้อครีมเราเติมเจลว่านหางจระเข้ลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นแนะนำให้ใช้ขวดแบบนี้นะคะเขาจะเป็น แบบนี้นะคะเขาจะง่ายเขาจะสะดวกในการใช้นะคะหรือถ้าใครไม่ใช้แบบนี้ ก็เก็บใส่กระปุกนะคะใส่กระปุกเหมือนที่เราใส่ครีมเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะเนื้อเขาก็จะออกข้นแบบนี้เลยนะคะให้เราเก็บใส่กระปุกก็ได้นะคะเหมือนกระปุกที่เราใส่ครีมนะคะแบบนั้นก็ได้นะคะให้เก็บเข้าตู้เย็นนะคะเรามาทากันเลยค่ะ เขาจะหอมน้ำกุหลาบมากๆนะคะเพราะว่าน้ำกุหลาบของเราสกัดเองนะคะ ทาแบบนี้ทาไปเลยค่ะ เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ เราทาเป็นเซรั่มของเราปกติหลังจากที่เราล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วเราก็ทาเซรั่มตัวนี้ลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้เซรั่มตัวนี้แล้วเราจะทาครีมตัวอื่นก็ทาทับไปได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืม ไปทดลองทำใช้นะคะ เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นนะคะ น้ำกุหลาบ ไปดูสรรพคุณใน Google เพิ่มเติมได้นะคะว่าสุดยอดขนาดไหนนะคะ ในสรรพคุณของเขาเนาะ สูตรนี้เก็บในตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์นะคะ อย่าลืมนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นห้ามเก็บไปข้างนอกนะคะ ใครจะใส่ขวดหรือจะใส่กระปุก เก็บเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะทำยังไงก็ได้ให้เราสะดวกในการใช้ของเรานะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ